กัดนักแสดงนักร้องนักแสดงเดี๋ยวนี้ ก็ทำสัญญานักแสดงที่เอารัดเอาเปรียบเช่น
อาจารย์ก็ไลฟ์
ถ้าไม่ยอมแสดงต่อปรับสิบสี่ล้านสิบเจ็ดล้านยี่สิบล้านเวลาไปขึ้นศาลนะศาลก็ลดลงนะเพราะมันไม่เป็นธรรม
แบบ ยาวสุดกี่ชั่วโมง อ๋อเต็มที่นะ ประมาณนี้ไม่เกิน
เขาเรียกกันภาษาชาวบ้านว่าสัญญาทาสทำสัญญาก็อย่าเอารัดเอาเปรียบเกินไปถ้าคุณปรับเขาได้ คุณก็ต้องเขียนว่าเขาก็ปรับคุณได้แต่ปรากฏสัญญาไม่มีนะครับปรับแม่งอยู่ด้านเดียวเนี่ยครับจุกรูนี้คดีของลูกหมีเนี่ยลิลลี่ก็จะไปกันใหญ่แล้วเราให้เขายืมเงินเนี่ยก็เป็นความผิดของเราไปทวงก็เป็นความผิดของเราไปแถลงข่าวก็ความผิดของเราอีกเป็นเจ้าหนี้เนี่ยผิดทุกอย่างเลยครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันแชร์นะครับจุกรูจุกรู
ชอบอ่ะ เออ เออ มีสองจุกรูจุกรูคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักทนายเดชา หนูแหม่มเนี่ยอยากจะรู้จักตัวตนจริงๆของท่านมานานละแต่ไม่ได้หมายเกี่ยวกับเรื่องคดงคดีนะแค่อยากรู้ว่าท่านเป็นใครมีแนวคิดในการใช้ชีวิตอย่างไรและมีแนวคิดในการเลือกงานอย่างไรส่วนใหญ่จะเป็นมวยรองคุณผู้ชมลองสังเกตดีย้อนกลับไปวันนี้ท่านให้เกียรติกับรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแหม่มครับจุกรูจุกรู
จุกรูจุกรู ต้องสองจุกรูเหรอคะ
<laughs> สองสองครั้ง
ต้องสองจุกรูเมื่อเช้าไลฟ์ยังคะ
ครับครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
เรียบร้อยแล้ว
เช้าขึ้นมาก็มีหน้าที่หลักฮะเชียร์รัฐบาล
มันมามันมันมาจากไหนจุกรูเนี่ยมันมาจากไหน
ฮะ ก็มาจาก เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไง
ค่ะ
คนทั่วไปก็จะเป็นแค่ทนายความ
ค่ะ
จะเป็นทนาย
ค่ะ
เราเป็น influ เราก็ต้องมีเอกลักษณ์อะไรต่างๆที่มันดูสนุกสนานครื้นเครง
ค่ะ
เพราะกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องหนักไงแต่พอจุกรูปุ๊บมันจะเบาลง
ค่ะ
ครับลดโทนลงมา
อ่าลดโทน เปลี่ยน
mood and tone มันได้แบบเป็น
เปลี่ยนบรรยากาศ
สนุกสนานพอดีผมเป็นวิทยากรเนี่ยไงอบรม
อือฮึ ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาสถาบันการเงินนะแทบจะทุกแบงค์
ค่ะ
นะลูกศิษย์ก็เป็นหมื่นนะนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นคนรุ่นใหม่มันก็ต้องทะลึ่งตึงตังอะไรเงี้ยมันก็เป็น
ค่ะ อาจารย์นอนกี่ชั่วโมงเนี่ยดูสดชื่นอยู่เลย
ก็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 นอนเต็มที่ฮะตื่นเช้าก็มาออกกำลังกาย
ค่ะ
วิ่งเบื้องอะไรต่างๆ
อือฮึ
เผื่อสาวๆเขาจะมาชอบเราบ้างยามแก่
<laughs> มีคนเคยถามไหมอาจารย์ว่าอาจารย์ครอบครัวอาจารย์เมียอยู่ไหนลูกเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย
ครับ เออ ก็ก็เมียก็เสียชีวิตไปแล้ว
โอ
เอ้ อเสียชีวิตไปแล้วหลายปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว
ขออภัยค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
ลูกชายก็มีอยู่คนเดียวอายุสามสิบสามนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีห่วงไม่ได้มีกังวล
ไม่มีหรอกครับที่ตอนนี้ที่กังวลมากคือเรื่องหมาครับ
ทำไมอ่ะ
หมามีสี่ตัวไอเฮงไอไลนี่หนึ่งคู่ไอโชคไอดีอีกคู่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือชีวิตนี้ผมไม่ไม่ห่วงใครเลยรัฐบาลก็ไม่ห่วงครับห่วงแต่หมา นะ
ห่วงห่วงตัวเอง
ครับห่วงตัวเอง
<laughs> ห่วงตัวเองห่วงตัวเอง
นะแต่ตอนนี้ที่ห่วงมากคือห่วงนายกนะเออคือผมเป็นกำลังใจแกทุกเช้าเลยอ่ะ
<laughs> อาจารย์ด้วยไม่ใช่พี่หนุ่มนะ
อ่าทุกเช้า ครับ
ไม่ใช่พี่หนุ่มกรรชัยนะ
ครับ
ที่จะต้องไปแบบขึ้นศาลเออหลังออกทีวีเสร็จรู้สึกเราเป็นคนอยู่ง่ายๆเรียบๆขออนุญาตถามอาจารย์ว่า
อ๋อครับ อ๋อ ได้เลยไม่ต้องขออนุญาตหรอกครับ
อาชีพอาชีพทนายเป็นอาชีพในฝันเลยไหมทำไมถึงเลือกเป็นทนายตั้งแต่เด็กเลย
มันก็เราก็เป็นคนที่ชอบอะไรอ่ะทำอะไรที่มันท้าทายนะฮะแล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นความเป็นธรรมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นช่องทางที่จะทำมาหากินได้มันอาชีพอิสระ
อือฮึ ค่ะ
เอาตรงๆเลยไม่ต้องดัดจริตหรอกนะ
คือ
เออก็คือว่าทำมาหากินแล้วมีโอกาสรวยอ่ะ
อ่าอ่า
เออมีโอกาสรวยเขาบ้างแต่ไม่ใช่เจ้าของเว็บพนันนะมีคนหนึ่งก็ทำอยู่แล้ว
<laughs> ตอนเด็กๆอาจารย์เป็นยังไงอยู่กับใคร
เด็กๆอยู่วัดนะครับ
ค่ะ
เออเพราะว่ามันไม่ต้องซื้อข้าวกินเองไงอยู่วัดมันดีตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
ก็อยู่วัดมาน่าจะสักสิบปี
อือฮึ
จนถึงมัธยมสามจบเบญจมะที่โรงเรียนแปดริ้วก็กลับมาแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับอยู่วัดมาตลอด เลยเลยไม่คิดบวชเลย
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพอยู่กับใครอาจารย์
เอออยู่กรุงเทพก็อยู่กับญาติคุณป้า
อ่า
ท่านเสียไปแล้วครับ
แล้วก็ไปเลือกเรียนนิติราม
ครับก็ไปเรียนนิติรามคำแหง
อือฮึ
ก็สอบที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลยต้องไปที่นี่แหละครับนะครับ
ค่ะ จริงๆถ้าจะ
มีรามมีเรานะครับ
มีเรามีรามค่ะเพราะฉะนั้น
ครับครับ ครับ
งั้นแสดงว่าหลังจากเรียนจบอาจารย์เข้าวงการการเป็นทนายทันทีเลย
ก็ก็ไปทำงานกับฝรั่งอยู่ปีหนึ่ง
สายไหนสายไหนอันเนี้ย
ก็เป็นมีหน้าที่ติดตามศาสตราจารย์ชื่ออะไรด็อกเตอร์วิลเลอร์นะสถาบันอังกฤษในเอเชียครับก็เดินติดตามไปขอใบอนุญาตบ้างเสียประสงค์ภาษีอะไรเงี้ย
ค่ะ
สมัยนั้นเงินเดือนปริญญาตรี
ดูแลเรื่องบัญชี Account
ครับ อะไรทำนองนี้ทุกอย่างการติดต่อประสานงานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับใช้มือใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ไทยคำผสมสมสมคำหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมก็เรียนแบบท่านนายกอะนะนะครับ
ค่ะ ในในใน เนี่ยเลี้ยวไปเรื่อยเลยอ่ะเลี้ยวพาเราเลี้ยวไปเรื่อยเลยเอาไว้พูดในไลฟ์เถอะอันนั้นอ่ะเอออันนั้นเอาพูดในไลฟ์เถอะ
เออไม่เป็นไรนะครับเชิญครับครับเชิญเลยครับเชิญ
จริงๆไหมคดีแรกๆของอาจารย์ทำเป็นแนวไหน
ก็เป็นแนวหนี้สินผมเป็นคนชอบทวงหนี้ไง
ทวงโหดไหม
ก็ถามลูกหมีกับลิลลี่ดูแล้วกันน่ะตอนนี้ลูกหนี้
เมื่อก่อนมันยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้
อ่ะยังยัง
ยังไม่มีอาจารย์มีวิธีการทำ
ครับ
ทวงหนี้ยังไง
ก็ก็สมัย
เป็น step ไหมอาจารย์
สมัยก่อนก็ใครไม่จ่ายก็เอามาไว้ที่สำนักงาน แล้วก็ให้อาหารเป็นเวลา
อุ้มมาเหรออุ้มมาเหรอ
ขอความสมัครใจว่าจะไปโรงพักหรือจะมาที่สำนักงานสมัยก่อนมันมีหมายจับไงคดีเช็คคดีอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋ออ๋อ โอเค ค่ะ
นะครับไอ้ก็โดยทั่วไปเวลาจับก็จะไปที่โรงพักใช่ไหม
ค่ะ
ผมพามาที่สำนักงาน นะครับ
ค่ะ
เอ่อมาดูแลกันนะ
<laughs> ไปกินข้าวด้วยกันหน่อย
กินข้าวด้วยกันหน่อยสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรก็ด้วยความสมัครใจเขาก็เลือกมาอยู่ที่สำนักงานเรา
เออเออมีขนม ค่ะ
คือผมทำแบบนี้มาตลอดอะ
โหดสุดคือ
อะ
ในการ
โอ้โหพูดออกอากาศได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ไหม
<laughs> อาจารย์
ฮะ
step ณ ณวันนั้นมันไม่มีกฎหมายคุ้มครองเพราะฉะนั้น
ครับ
step ของการของการทวงหนี้
ครับ
ในรูปแบบของอาจารย์เป็นยังไง
ก็มันก็เริ่มตั้งแต่
อ่ะเบาสุดเบาสุด
เอาน้ำ เอาน้ำเย็นเข้าลูบค่อยๆคุยกันค่อยๆลูบ
ปณีประนอมปณี ค่ะ อืม
แต่พอหนักเข้าก็เท้าลูบแล้วนะแต่สมัยก่อนนะตอนนี้ผมผมเลิกแล้วขาดขาดอายุความแล้ว
<laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อน <laughs>
นะไม่เชื่อถามลูกหมีดูนะครับกับลิลลี่
อ๋อตอนซ้อมใช่ไหม
เออ
ตอนซ้อมโหดโหดนิดนึงเออ
ครับครับคือคือผมนี่ก็ ส่วนใหญ่ก็ค่อยๆคุย
ค่ะ
ถ้าพูดกันรู้เรื่องก็จบไปทฤษฎีของการทวงหนี้มันมีอยู่สองคำคุณแหม่มนะในฐานะเป็นวิทยากรทวงหนี้นะ motivate สร้างแรงจูงใจให้คุณอยากจ่าย แต่ถ้าสร้างแล้วคุณก็ยังไม่อยากจ่ายคราวนี้ก็ pressure กดดัน จะดันมากดันน้อยก็แล้วแต่ ภาวะวิสัยและสิ่งแวดล้อม ครับ
แล้วแต่จังหวะณวันนั้นสิ่งแวดล้อมเอื้อให้เราทำอะไร
แล้วแต่จังหวะ อ่ะอย่างนั้นนะครับ
เอื้อให้เราทำอะไรเราก็ทำอืม
เอ่อเอ่อใกล้มีดก็ถือมีดเอ้ยไม่ใช่แม่
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่ถึงขนาดนั้น
แสดงว่าอาจารย์เป็นเบอร์ต้นๆของทนายที่ถือว่าเป็นนักนักทวงหนี้
ครับ
เทคนิคเทคนิคก็ใช้ทั้งสองอันอันนั้น
ครับก็คือ motivate and pressure
จน จนได้รับการเชิญให้ไปเป็นนักบรรยายให้กับที่ไหนบ้าง
ครับ ครับเป็นเขาเรียกเทรนเนอร์
เทรนเนอร์ให้ที่ไหนที่ไหน
เทรนเนอร์ของแบงก์เกือบทุกธนาคาร
จริงเหรอ
เกือบทุกสมาคมเกือบทุกชมรมสหกรณ์แม้กระทั่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังเคยไป
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ที่แบงค์ทวงเก่งๆเนี่ยก็คือจาก
ก็ลูกศิษย์ลูกหาผมทั้งนั้นที่ไปยึดรถไปกระทืบเขาเนี่ยลูกลูกศิษย์ผมนะ
จากอาจารย์
นะไปกระทืบเขาบ้างไปอะไรต่างๆเนี่ยลูกศิษย์ผมทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับก็ลองคิดดูว่าผมจะขนาดไหนอะนะ
<laughs> ไม่เราขนาดไหนแต่เราเคยโดนลูกหนี้ทำกลับมาร้ายแหละแบบรุนแรงกับเราไหมล่ะ
เออ ก็มีไล่ยิงไล่กระทืบ
ไปเดินตอเงี้ยมีไหม
มีครับโดนกระทืบโดนตีนโดนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่เราก็หนีมาได้ไง
ค่ะ
นะครับ
เรามีลูกล่อลูกชนยังไง
ก็ก็ส่วนใหญ่เราจะส่งลูกน้องออกไปตายก่อนส่วนใหญ่นิสัยผมนะถึงเวลาเราก็ดูแลประกงประกันอะไรต่างๆงานศพ
เออเออเออแต่ขอแต่ขอฉันไปก่อน
คือผมเป็นคนรักลูกน้องไง เออคือคือส่งลูกน้องไปตายก่อนเฮ้ยมึงเข้าไปดูซิอะไรเงี้ย
เออกูไปก่อนนะ เออเออ เออเออเออ
แต่กูก็เตรียมหนีแล้วอะไรเงี้ย
อาจารย์มันต้องน่ากลัวนะบางทีไอ้มือไอ้ตีนเนี่ยไม่เท่าไหร่
ครับ
ถ้ามาเป็นอาวุธมีปงมีปืนเคยไหม
เออ ก็ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะให้ลูกน้องไปก่อนไงเออลูกน้องรักทุกคนน่ะนะครับ
<laughs> สตาร์ทรถรอ
เออ
ลูกน้องไปด้วยนะคนหนึ่งนำหน้าอีกคนหนึ่งสตาร์ทรถรอเออเออ
เออ ครับ ครับครับเพราะผมเป็นคนรักลูกน้องให้ลูกน้องไปตายก่อนนะครับน่าเล่นการเมืองได้อย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> ได้อาจารย์อยากเล่นไหมถามจริง
<laughs> ฮะไม่อยากฮะ อยากจะด่านักการเมืองมากกว่าที่มันไม่ดีนะคนไหนไม่ดีโกงชาติบ้านเมืองอะไรเงี้ย
อ่า
นะครับ
อาจารย์ไม่กลัวโดนตอเหรอ
ไม่กลัวเราก็ต้องมีเส้นนี่ครับมาจัดรายการประเภทการเมืองเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ไม่กลัวเราทำดีความดีมันจะคุ้มครองเราเองอะ
อืมนี่จะนี่จะเบี่ยงเบนไปทางการเมืองแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าจะจะเบี่ยงเบนตัวเองจากสายอาชีพ
นะครับ ฮะ ครับ
ที่เป็นทนายไปเป็นแนวแนวสายทนายการเมือง
ครับ เอ่อเป็นลักษณะเป็น influ influ สาย influ สายการเมืองไม่สังกัดพรรคไม่อะไรนะ
อินฟู สายการเมือง ค่ะ
นะครับมานะครับไม่
ไม่
ชอบวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่เชียร์รัฐบาล
อ่าอันอันนั้นคือ
คือมีหน้าที่เหมือนตรวจสอบเป็นปากเป็นเสียง
อันนี้คือกำลังวางเส้นทางที่ไปทางนั้น
วางมานานแล้วครับ
ทำทุกโอ
ครับครับสังเกต้รายการผมไม่มีโฆษณาเลยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไง ครับครับ
แล้วอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ก็รีดไถเขาบ้างขอวาย
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็ไถแต่วายเงินไม่เอา รีดไถเขา
อ่ะอันนั้นอันนั้น
ก็ไปไถไปไถคนที่เขาไถมาแล้วก็ไปไถเขาต่อ
แล้วถ่ายต่อถ่ายต่ออีกทีคนอย่างเรา
ครับ ครับเอาตรงๆกันเลยไม่ต้องไปดัดจริตอะ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีก็คือไม่มี
ไม่มีคือไม่มี
อยากได้ก็คือขอ
อยากได้ก็เอาไม่ไม่ให้ก็เอา
เออเออเออ
นะ ดีไหม
อาจารย์เป็นทนายสาย ในอดีตในอดีต
ครับ
สายไหน
เออก็เป็นพวกทวงหนี้เป็นหลัก
ทำให้ขาว เป็นดำดำเป็นขาวอันนี้
อ๋อ
แนวไหน
อันนั้นคนละคนละมั้ง <laughs> ของผมนี่ก็ดำมาก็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 ตามนั้นอ่ะ สู้คดีไปตามพยานหลักฐานไง
อืม
เราสังเกตว่าลูกความผมก็จะมีคนที่แบบดูสังคมไม่ชอบเยอะนะ หลายคนอ่ะอย่าไปเอ่ยชื่อเลย คนดังๆตัวจี๊ดตัวอะไรเยอะ
ไม่ก็ได้เอ่ยชื่อ
เออเอ่ยเอ่ยเอ่ยชื่อเขารู้หมดอ่ะ
จะเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อชื่อมีคดีแรกๆที่
ครับ
ทำให้พวกเรารู้จักทนายเดชาน่าจะเป็นคดีหวย
เอ่อเอาเอ่อตั้งแต่สี่สิบก่อนเรื่องทวงหนี้ผมออกรายการพี่ดำรงพุตาน
อาสี่ศูนย์คือทวงหนี้
อ่าเอ่อเจาะใจหรืออะไรโอ้ย
รายการ เจาะใจ นานมากค่ะ
ตอนนั้นดังและรวยเลยครับนะ
อาจารย์นานนานมาก
ครับนานมากสมัยท่านบิ๊กจิ๋วอะนะเป็นนายกอะที่มีปัญหาเรื่องค่าเงินบาทอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมออกทีวีต้องดังรวยนะครับ
อันนั้นเป็นจุดแรกที่ทำให้ทุกคนรู้จักทนายเดชา
ใช่
จากจุดนั้น
ในฐานะเป็นเขาเรียก debt collector
ค่ะ
นะจนหนังสือพิมพ์ไทยต่างประเทศทีวีอะไรต่างๆสัมภาษณ์เยอะแยะดังทั่วโลกเลยนะผมเนี่ยทำเล่นไป นะ
พอหลังจากที่ดังไปทั่วโลกทุกคนรู้จัก
ครับ อืม
รูปแบบของการทำงานเปลี่ยนไปไหมคะหรือ
ก็ก็ก็ต้องเบาหน่อยเพราะ
เส้นทาง
คนก็รู้จักจำหน้าได้แล้วไปทุบไปตีอะไรไม่ได้ต้องเลิกนะเออนะใช้ด่าเดือแทนไปอะไรวะเอาไป
หนึ่งหนึ่งในการเลิกใช้วิธีนั้น
อืม
ก็คือออกรายการทีวีเราเป็นที่รู้จักแล้ว
ครับ ครับก็ต้องเบาหน่อย
และและหน่วยงานเองต่างๆล่ะคะอย่างเช่น ผู้พิพากษาเองมีบอกเบาๆหน่อย
เออ ฮะ ก็ก็มีสมัยก่อนก็ไปทวงหนี้ไปอะไรต่างๆใคร คดีเช่าซื้อเราก็ทำเป็นคดียักยอกนะแล้วก็ออกหมายจับจนผู้พิพากษาเรียกไปคุยบอกเดชาเบาหน่อยนะคุณเนี่ยไปออกหมายจับมาเยอะแยะเนี่ย
เบาได้เบา
เออเบาได้ก็ก็ก็เบาก็คือไม่เอาอาญาแล้วเอาแต่แพ่ง
อือฮึ
นะครับนะ
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาจารย์รู้สึกว่า ไม่ละฉันไม่ทำแบบเดิมที่ฉันเคยทำอ่ะรูปแบบใหม่เพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะว่าเราเป็นที่รู้จัก
อืม อืม ครับ
คนเริ่มนับหน้าถือตา
อืม
ถูกเชื้อเชิญไปเป็นอาจารย์
ครับก็หนึ่งก็มีเงินแล้วไม่อยากเสี่ยง
<laughs>
นะผมก็เหมือนนักการเมืองพอรวยแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงไง
ค่ะ
เออส่งลูกหลานไปเสี่ยงแทน
อืม
นะนะครับก็คือเราไม่อยากเสี่ยงแล้วไง
ค่ะ
ก็พอมีฐานะมีอะไรต่างๆแล้วเราก็ไม่อยากเสี่ยงไง
อืม
เอออยากจะแบบ เออเป็นคนที่เป็นประโยชน์กับสังคมบ้างก็เลยมาเปลี่ยนเป็นจัดรายการวิทยุโทรทัศน์อะไรต่างๆเยอะแยะ
อืม เริ่มให้ความรู้
ครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นลักษณะเป็นเทรนเนอร์
จริงๆอาจารย์จัดรายการวิทยุเองมานานแค่ไหนละ
ประมาณสิบหกปี
โอ
นะที่ที่วิทยุกองทัพบก
้ ฉันไปอยู่ไหน
หก เอ เอ็ม หนึ่งอะไรหกอ่าหกสามศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าสาม ศูนย์มิกสกวัน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสองนะอย่างหนึ่งร้อยสองนี่ก็จัดรายการเสร็จก็ไปเจอพวกอ่าอะไรกำพลหรือไงไอ้กระป๋องอะไร
อา อาจารย์เป็นมีแฟนคลับเยอะนะถ้างั้นน่ะอาจารย์สะสมฐานแฟนคลับมาตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ
จากวิทยุนี่ผมมีนะหกหมื่นคนที่สมัครเป็นสมาชิกนะ
ค่ะ
ครับ
อู
ครั้บหกหมื่นคนแต่ทุกวันนี้มาจัด
งั้นทุกคน ไลฟ์ปุ๊บ
อ่าตอนนี้มันสองล้านหกแสนประมาณนี้ ครับ
กลุ่มอายุที่นั่งดูอาจารย์อยู่ในกลุ่มไหน
ก็เป็นคนที่ชอบหาเรื่องหาราวส่วนใหญ่จะเป็นพวกนั้นนะ
สายเดียวกัน
เอ่อพวกแบบ หาตีนอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หาคดีนะเพราะเราอาชีพเป็นทนายแล้วก็เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกหาเรื่องหาราวไม่ยอมคน
ค่ะ
แล้วก็อายุก็ประมาณสักผมว่าน่าจะสามสิบกว่าขึ้นไปนะ
ค่ะ
อ่าขึ้นไปจนหกเจ็ดสิบยิ่งแก่ยิ่งรักผมอะ
ใช่เพราะว่า
ครับเพราะแกว่างไม่มีอะไรทำทะเลาะกับเมียเสร็จก็มา
<laughs> ก็มาดูมาฟังอาจารย์มันดีมันดีสะใจสะใจดี
นะเออครับ นะครับ ครับเป็นคนกวนๆ
เขาบอกว่าอาชีพทนายเมื่อกี้อาจารย์ยังบอกเลยบอกไม่เอารวยแล้วทำเพื่อรวยรวยไหมอาอาชีพรวยไหม
ครับ ครับ ก็ มันก็มีฐานะว่ามีเงินซื้อไวน์กินได้ทุกวันอ่ะผมกินไวน์ทุกวันนะครับเหล้าเริ่มไม่กิน
ผู้ชมอยากหมั่นไส้แต่ก็หมั่นไส้ไม่ได้นะแต่เขาของเขาเป็นของจริง
ครับ นะ นะ นี่เดี๋ยวเลิกเสร็จเดี๋ยวก็ไปกินไวน์แล้วเนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วไลฟ์ล่ะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ไหมคะ
เออก็ได้ครับได้ได้ครับมันก็ได้ทั้ง YouTube ทั้งอ่า Facebook อะไรต่างๆได้อยู่แล้วเพราะว่าเราผู้ติดตามเยอะไง ก็สองล้านห้าสองล้านหกอ่ะ
เท่ากับว่าทุกวันนี้ช่องทางไม่ใช่ช่องทางเส้นทางของรายได้
อืม อืม
ก็คือจากอาชีพทนายด้วย
ครับอาชีพทนาย
แล้วก็ทาง
อ่ามีบริษัท
เป็นอินฟูด้วย
อินฟูด้วยเป็นวิทยากรด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็นอกนั้นก็ให้คำปรึกษาพวกนักการเมืองนักธุรกิจอะไรต่างๆเยอะอยู่
ถ้างั้นในฐานะอินฟูตื่นเช้ามาต้องไลฟ์ทุกวันไหมคะ
ครับ เออ เออถ้ามีเวลาก็นั่นน่ะตื่นเช้ามาออกกำลังกายก่อนนี้ครับ
ค่ะ
ตีสี่ตีห้าก็ต้องยืดเส้นยืดสายไง
ค่ะ
เออนะ
ไม่ไม่เมาใช่ไหมเมื่อคืนกินไวน์กินไวน์
ไม่เมา เมาเมื่อคืนก็เมาเมื่อคืนสองสามขวดนะ
<laughs>
<laughs> ก็ก็ไปกับลูกความเนี่ยเขาก็ชวนไปสองสามขวดอ่ะเออ
เนาะมันต้องมีนะมันต้องมีนิดหนึ่ง
ครับครับแล้วเสร็จแล้วก็เช้าก็ออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็คุยกับแหล่งข่าวคือคือผมเนี่ยมันกึ่งเป็นสื่อมวลชนด้วยอินฟูด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีแหล่งข่าวก็เหมือนนักข่าวนี่แหละ
โอ
อ่าก็มีแหล่ง้ข่าวเช้าก็ต้องโทรหาตำรวจแล้ว
ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้มีเรื่องอะไรบ้างอะไรยังไงนะ
เพื่อที่จะเอามาเป็น
แล้วก็บกข่าวหลายช่องที่สนิทกัน
ค่ะ
นะครับที่ Workpoint ก็มีฮะก็มีหลายคนก็โชว์คุยกันเมื่อกี้ก็ยังวางอยู่แล้วก็มาดูแล้วติดตามข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ติดตามรายการดังๆติดตามหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเริ่มสังเคราะห์แล้วว่า
มาย่อย
เราจะมาเล่นอะไรดีเพราะเราอยู่กับโซเชียลเนี่ยมันต้องดูว่าเขาชอบอะไร
ค่ะ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนมันก็ไลฟ์ได้อยู่แล้ว
เอาได้ครับ
อย่างเมื่อเช้านั่งอยู่ในรถเนี่ยก็ยังสามารถไลฟ์มาได้จนถึงจนถึงมาไลฟ์มาสดกับเราด้วยคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
แน่นอนสิ่งหนึ่งที่ทำเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าการมีชื่อเสียงเส้นทางสะสมประสบการณ์แต่อันหนึ่งที่ต้องถามอาจารย์ตอบช่วงหน้านะคะอันหนึ่งที่ต้องถามคือทำไมถึงเลือกแต่คดีดังๆและคดีที่เป็นมวยรองเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่ค่ะ
อืม เออ
อาจารย์ตอบดีๆนะมีลูกหมีคอยเป็นกำลังใจให้อยู่นะ
ครับ
เริ่มที่คดีหวยสามสิบล้าน
ครับ
อาจารย์เข้าไปทำได้ยังไง
คือผมไม่ได้ไปเข้าไปทำคดีหวยสามสิบล้านนะ
ค่ะ
ทนายตั้มทำอยู่
อืม
นะทนายตั้มก็เป็นทนายให้กับหมวดจรูญ
ค่ะ
นะผมก็ไม่มีใครจ้างอะนะแต่ผมก็เสือกเข้าไปเองอะนะฮะ
ค่ะ
<laughs> มันนิสัยผมอยู่แล้วนะดังได้แต่เพราะเป็นคนเสือก นะครับผมก็ไปเชียร์อ่าไปดูประเด็นทางกฎหมายว่าเออปรีชาเขาจะสู้อะไรบ้าง
<laughs> ค่ะ
อ่าก็ไปแทงสวนไง
อืม
ดังมาจากการแทงสวนเนี่ย
ความท้าทายในการเลือกที่จะเสือกข้างนี้
ครับ
มาจากไหน
มาจากสันดานนะ
<laughs> ไม่สิมันต้องมีอะไรที่มันแบบเรียกร้องหรือแบบ challenge เราอาจารย์
คือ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 ผมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าชอบงานอะชอบอะไรที่มันท้าทาย
ชอบยาก
อ่าชอบยาก
งานง่ายๆไม่ทำ
ไม่เอางานแบบไอเด่นเด่นดังอะไรเราคล้ายๆว่าชอบมวยรอง ครับอืม
นั่นน่ะสิรู้ทั้งรู้ว่าโอกาสในการชนะณวันนั้นเนี่ยคนก็ถือข้าง
ครับ เออ ครับ
หมวดหมวดจรูญหมวดจรูญทั้งนั้น
ครับ ครับ อ่ะแต่
อาจารย์ก็กล้าที่จะไปรับอีก
เพราะว่ามันจะได้พื้นที่สื่อสื่อขึ้นมาไงอ่าสื่อก็ต้องมาสัมภาษณ์ผมไง
อีกฝ่าย ค่ะ
อ่ะคุณสัมภาษณ์ทนายตั้มเสร็จก็ต้องสัมภาษณ์ทนายเดชา
อ่า
อ่ะผมก็ดังเห็นนะ เห็นนะ
<laughs>
ไม่ต้องลงทุนเลยแค่เสือกอย่างเดียว ผมก็ดังแล้ว เออ
อ่ะตรงตรงได้ใจได้ใจไปเลย
ตรงๆเลย ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่กับโซเชียลมันต้องไม่ไม่ต้องไปโกหกตอแหล
แล้วสมใจอีช้อยไหมล่ะหลังจากออกมาแล้วอ่ะ
ก็ก็มันก็ดังอ่ะคนก็รู้จักเรา
เนาะ
หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆสร้างพ้องสร้างภาพอะไรต่อไปมันก็
มาเรื่อยๆมา
ไปได้เรื่อย
มาอีกหลายคดีล้วนแล้วแต่ลองทั้งนั้น
ลองหมด
จนล่าสุดเป็นอีกหนึ่งคดีที่ที่คนก็จับตามองเยอะมากนั่นก็คืออยู่ฝ่ายคุณแม่น้องแตงโม
ครับ โอ้ โอ้ยก่อนหน้านั้นมีโรงเรียนสารศาสตร์อีกนะครูจุ๋มไงโอ้ทัวร์ลงหนักเลย
คดีน้องแตงโม <laughs>
พาครูจุ๋มไปแจ้งความไง
ค่ะ
ที่ครูจุ๋มไปไอ้หยุมหัวเด็กเอาถุงดำคลุมอยู่นะอันนั้นก็ทัวร์ลงอีกผมก็ดังอีกนะ แล้วก็มาพุ่มกับโจ้อีกนะ
<laughs> ค่ะ
เออก็ทัวร์ลงอีก
โอ้หลายคดีหลายคดี
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาเลยแม่แตงโม
ค่ะ
ทัวร์ลงอีกได้รับฉายาเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อาจารย์ทุกการทัวร์ลงสร้างผลกระทบกับความมั่นคงในการทำอาชีพของอาจารย์
ครับ ครับ ก็ใหม่ๆอาจจะคิดมากหน่อยแต่ตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วด่ามาเถอะยอดวิวสูงดีผมชอบ นะแสดงว่าเขารักเรา
อืม อืม
เรากดเข้าไปดูคนที่ด่าเราทุกวันนะติดตามครบหนึ่งปีแล้วครับ
อืม
โอ้แฟนตัวยงทั้งนั้นครับ
อาจารย์เป็นหนูไม่มีความสุขนะอยู่กับท่ามกลางแต่เสียงคนด่า
มัน คือแรกๆเขาอาจจะไม่เข้าใจเราสุดท้ายเขาจะมองว่าเรามีจุดยืนผมเนี่ยโดนด่ามีอยู่เรื่องเดียวนะไม่ใช่เรื่องทุจริตรับเงินใต้โต๊ะเคลียร์คดีพนันนะ
ค่ะ ค่ะ
ความเห็นต่างกับเขาแค่นั้นเอง
อืม
แค่ความเห็นต่างไงสังคมโซเชียลเนี่ยมันรับได้ไงผมถึงอยากอยู่กับโซเชียลทุกวันนี้ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ก็เพราะว่าเป็นคนที่รับฟังความเห็นต่าง
อ่ะล่าสุด
ครับไม่ฟ้องใคร
ล่าสุดไม่ฟ้องใคร
ไม่ฟ้องด่าเป็นล้านก็ไม่เคยฟ้องใครเลย
จริงเหรอ
ไม่เคย
ไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่รู้จะโกรธไปทำไมโกรธโง่โมโหบ้า แล้วพวกนี้เข้ามาด่าเราเยอะๆยอดวิวเราก็สูงนะนี่ตอนนี้เข้ามาบานแล้วเนี่ย
จารย์ จารย์ หนูหนูนะ สังเกตหลายคนนะอย่าอย่าบอกว่าเนี่ยเข้มแข็งข้างหน้าเข้มแข็งแต่พอโดนด่าเยอะๆข้างหลังมีเป๋มีป่วยนะ
ครับ เออ ไม่บางคนเซไงแต่ผมไม่เซ
เป๋มีป่วยไม่ป่วยด้วย
ไม่เซ
ดื่มไวน์ที่บ้าน
สบายเย็นก็นั่งไป
<laughs>
นะก็ผมบอกไงใครที่มีความทุกข์ไม่ชอบก็ปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู
ล่าสุดมีข่าวออกมาอาจารย์บอกว่ารู้แล้วว่าใครทำน้องแตงโม
เออ
นิดาอันนี้คือ
ก็ประมาณเดือน
มั่นใจแล้วใช่ไหม
เดือนเดือนตุลาเนี่ยสืบพยานจำเลยเสร็จ
อืม
ก็ตัดสินประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาก็รู้แล้ว
ค่ะ
ตกลงอุบัติเหตุประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
คนบนเรือใครต้องรับผิดชอบบ้างเนี่ย
อ๋อใช่วันนั้นอาจารย์เขียนเราก็ได้อ่าน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็รู้แล้วครับ
อาจารย์เขียนชัดเจนเลยอ่ะ
ใครแพ้ก็ไปอยู่ในคุกแค่นั้นแหละ
อืมอืม
เออจบไป
คดีนี้อาจารย์โดนทัวร์ลงเยอะแค่ไหน
เนี่ยเหรอโอ้เยอะครับเจ็ดโอ้เห็นหน้าคุณแม่สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับแม่นะนะครับ
อาจารย์
เออ
อาจารย์ทัวร์ลงเยอะแค่ไหนอันนี้
ฮะโอ้โห
ถ้าเทียบกับการทัวร์ลงคดีอื่นๆที่ผ่านๆมาอันนี้
ครับ มากที่สุดเจ็ดสิบเจ็ดวันโดนทัวร์ลง
ค่ะ
ครับคือตอนทำคดีแตงโมเนี่ยผมก็มีหน้าที่อยู่ฝั่งตำรวจและทำหน้าที่เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะทำงานกับผู้บัญชาการผบตรอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
แถลงข่าวแทนตำรวจหมดจนได้รับฉายาเป็น
ค่ะ
สุนัขรับใช้ตำรวจบ้างโฆษกบ้างอะไรต่างๆก็ไม่เป็นไรละครับนะ
ใช่วันนั้นหนูได้ยินหนูก็ตามข่าวอยู่นะ ค่ะ
ก็เราก็ได้พวกมา
อืม
ทุกวันนี้ก็พวกตำรวจเยอะนะ
ค่ะ
ไปไหนมาไหนก็ผ่าน
ได้ได้พวกเพิ่มเหรอ
ผ่านครับ
ได้พวกเพิ่ม
บอกบอกว่ามาไปแล้วพี่เดมานะ
อาจารย์เครียดไหมในเจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
นะ เจ็ดสิบเจ็ดวัน
เครียดไหมคะ
เอาไปแทงหวยได้นะเอองวดหน้าอะไรเงี้ยดี
<laughs> มันจะออกเบิ้ลที่ไหนล่ะงวดหน้าออกวันอะไรเขาบอกส่วนใหญ่ออกวันเสาร์มันจะออกเลขเบิ้ล
ไม่แน่หรอก เฮ้ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ยังออกเลย
อืม
ศูนย์ศูนย์อ่ะ
เจ็ดเจ็ดนะเจ็ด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 
มีโอกาสเออเจ็ดเจ็ดท่องไว้ท่องไว้
<laughs> เครียดขนาดไหน
ก็ใหม่ๆเครียดแต่ตอนนี้เฉยครับอยากให้ด่าเยอะๆครับ
อืม
อย่างทุกวันนี้จัดรายการอยากให้มีคนเข้ามาด่าเพราะว่ายอดวิวเราเยอะไง ครับ
อาจารย์ตอนที่ทำคดีอ่ะมันเหมือนอาจารย์
อ้าวแม่ไปแล้วครับสวัสดีครับแม่ยังไม่ทันลาเลย
เอาไปแล้วค่ะ อาจารย์ชักออกชักเข้าอยู่ภาคพักหนึ่งอ่ะอันนั้นคือเจ็ดสิบเจ็ดวันแล้วอาจารย์
เออ
ทำต่อไหมทำต่อไหม
ก็ ก็ดูแล้วจะไม่ไหวว่าคุณแม่แกมาบอกว่าผมเนี่ยเอาโทรศัพท์แตงโมไปตรงเนี้ย เออพอดูแล้วจะโยนขี้มาให้ผมเนี่ยคุณแม่ต้องขอโทษเลยนะเนี่ยนะนะ
อ๋อ มันก็เครียดนะช่วงนั้นเนาะ
ไม่ไหวแล้วโยนขี้มาให้ผมเนี่ยคุณแม่เอาไปให้บางแจ๊กอ่ะแล้วมาโทษผม
มันก็เครียดเออเออ เออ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 อีลุงตุงนางไปนิดนึงตอนนั้นอะ
เออผมก็เลยว่า นะไปแถลงข่าวที่ทีวีช่องดังช่องหนึ่ง
ค่ะ
ว่าขอถอนตัวผมไม่ได้โดนปลดออกนะ ครับเป็นคนเดียวที่ไม่เคยที่ไม่โดนคุณแม่ปลดคนอื่นโดนหมด
อ๋อเพราะ ค่ะ
เอ่อเพราะคุณแม่เอ่อขอลาออกเอง
ขอออกเอง ออกเองแมนแมนคลัช
ก่อนที่จะติดคุกซะก่อนนะครับ
<laughs> อาย้ายเปลี่ยนคดีละเปลี่ยนคดีมาทัวร์ลงอีกคดีหนึ่งก็คือคดีของ
ครับ หนุ่มกะลา
พี่หนุ่มกะลากับ
เอ่อ
กับอดีตภรรยา
ครับ
อันนี้ยังไง
ก็ผมก็เป็นทนายหนุ่มกะลา
แต่ก็จบออกมาดีนะ
ก็เรียบร้อยเอ่อ happy
อาจารย์เขียนสคริปต์ให้เขาป่ะ
นะ โอ้ไม่หรอกเขามีต้นสังกัดดูแลอยู่แล้ว
มีอายด้วยนี่คุณผู้ชมแหมอยากให้ slow จังเลยอ๋อไม่หรอก
เขาเขาเขามีต้นสังกัดดูแลอยู่แล้ว
<laughs> อาจารย์มันดีลกันยังไง
ก็คดีคุณหนุ่มกะลาก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นคนรูปหล่อรายได้ดีรายได้เดือนนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองล้านกว่าบาทนะ
อืมแต่แต่หน่วย
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เขาเป็นคนหล่อไปที่ไหนมันก็สาวๆก็เป็นที่หมายตา
ค่ะ
ครับ
เชื่อในเชื่อในการทำงานของของศาล
ครับ
จะมีขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยพูดคุย เป็นลำดับถูกไหม
ครับ
มันก็ต้องเป็นลำดับ
ครับคดีหนุ่มกะลากับน้องจูนนะ
อืม
ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าศาลสมุทรปราการศาลแขวงรู้สึกจะศาลแขวงสมุทรปราการเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้พิพากษาอาวุโสมาช่วยไกล่เกลี่ยนะเช้าเนี่ยครึ่งวันเนี่ยเขาเอาสองคนผัวเมียเนี่ยไปนั่งคุยกันเอง
ค่ะ
คุยกันทุกอย่างทุกเรื่องอยากพูดอยากอะไรจนจนจนจบอะ
ค่ะ
แล้วพอบ่ายมาก็มาคุยอีกทีก็จบเลย
โอ
นะครับแล้วทุกคนก็เข้าใจกัน
้เห็นไหม เห็นไหม
จบหมดครับ
ขั้นตอนเนาะขั้นตอนมันดี
ครับเมียเมียทำอะไรผิดก็ยอมรับกับผัวผัวยอม
อืม อืม
ยอมอะไรผิดก็ยอมรับ ซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและจบ
ในฐานะที่เป็นทนายอาจารย์รู้สึกยังไง
ครับ ก็ดีครับครอบครัวเขาตกลงกันได้ไง
อืม
ครับก็แยกย้ายกันไปใครจะไปหาเมียใหม่
ดีกว่าที่จะขึ้นไปฟาดฟันกันบนนูนไหม
ก็มันชนะกันไปไม่ได้อะไรมีแต่ซากปรักหักพังครอบครัวก็เสียหายไอ้กองเชียร์แม่ก็เชียร์ไปนะอ้าวเชียร์จูนบ้างเชียร์โน่นเชียร์นี่ไปยิ่งยิ่งเชียร์ก็ครอบครัวก็ยิ่งเสียหายนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้อะไรอ่ะอย่าไปบ้าจี้มีนักกฎหมายบางคนก็เชียร์เชียร์เชียร์
ของอาจารย์ไม่ใช่เวนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์หล่อขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะอาจารย์หล่อขึ้นมาอีกนี้เลย
เหรอโอ้ขอบคุณมากเนี่ย นี่ผมไม่เคยมีใครชมเลยช่องนี้เดี๋ยว
อาจารย์
คราวหน้าต้องมา
อาจารย์ พออาจารย์บอกนะ
นะครับ
มันหล่อขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอ่ะ
นะครับ เหรอ ผมทำได้แล้วครับคุณแม่ครับ
ไม่ใช่คนละคนคนละคนอันนี้
อ๋อเอา เอาเหรอเอา
อ่ะคดีคดีล่าสุดคดีกันละมีมันมันใช่ล่าสุดหรอกอ่ะคดีที่เป็นชื่อ
ครับ อ่ะ สว
ไม่ใช่
ใคร
เนี่ยเราอ่ะ
ใครเออเยอะ
คดีอันนึงคือลูกหมีลูกหมีนี่ไงเขานั่งอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์อยู่
อ๋ออ๋อ อ๋ออะไรแล้ว
อันนี้อาจารย์ดูแล้วจากประสบการณ์
ครับ
โชคโชนของอาจารย์มามันจะจบลงยังไง
เออ มันก็ต้องคนหนึ่งจะไม่มีที่ยืนอ่ะ เอ่อต้องเข้าวัดปล่อยปลาอะไรทำบุญบ่อยทำการกุศลคนหนึ่งนะ
ขัว
เอ่อไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะเอ่ออีกคนจะมีความสุขความเจริญงานเงินดีชื่อเสียงดีเห็นนะ
อือฮึ
คือเป็นหนี้มันต้องใช้นะ
ค่ะ
เราไม่ควรไปเอ่อเอาเงินที่ต้องใช้หนี้ไปทำบุญไปอะไรไปจ้างทนายเราไม่ควรทำ
strategy ในการวางแผนอาจารย์วางแผนยังไง
อืม ครับ ก็
ในการทำ
คือคนบางคนเนี่ยบางทีมันผมไม่ได้พูดถึงเคสลูกหมีนะทั่วไปคนบางคนมันหน้าด้านอืมนี่ขอยืมคำพูดของพีเคนะ
คดีเนี้ย ค่ะค่ะค่ะ เนี่ย
เออ
เราเนี่ยไปพาดพิงทุกคนเลย
ฮะ
เราเนี่ยเอาไปเขียนสคริปต์ให้พีเคหน่อย
ฮะ
เนี่ยล่าสุดพูด
รู้รู้ได้ไงผมเป็นคนเขียนเนี่ย
ไม่ไปเขียนให้ใหม่หน่อย
เหรอ
เอออันที่เก่าพูดไม่ work
เกือบเกือบจะได้เขียนแล้ว แต่พอดีต้นสังกัดเขาบอกบอกก่อน
<laughs> อ๋อแสดงว่าอันนี้เขาก็ทับทามมาเหรอคะ
โอ้ยังไม่ได้พูดไม่ได้ครับเขายังไม่ได้อนุญาตนะ
<laughs> อาจารย์วางวางหลักการ strategy ยังไง
วางสตีจี้ เออก็คดีลูกหมีไม่มีอะไรหรอกมันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่เป็นหนี้แล้วไม่ใช้ นะเป็นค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 นหนึ่งอ่ะใครก็ไม่รู้
ดีเนาะที่ตอนนี้มีกฎหมายที่หลายๆฉบับคุ้มครองคุ้มครองทุกคนนั่นแหละแต่แบบว่ามันทำให้การทำงานของทนายยากหรือง่ายขึ้น
อืม ครับ ครับครับ มันมันอยู่ที่เราเราเลือกใช้กลยุทธ์ไงการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะทำให้คนบางคนได้มีสำนึกอ่ะ
อือฮึ
บางทีต่อมสำนึกมันไม่มีอ่ะอืมใครก็ไม่รู้นะอืมมันไม่มีอ่ะ
อืม <laughs> อาจารย์
เป็นหนี้แทนเนี่ยใช้เขา
เนี่ยเป็นคนเนี่ยเราอะหาซื้อที่ไว้เยอะๆนะ
อ่ะ อืม อ๋อ
เอาไว้จอดรถทัวร์
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อที่เพิ่ม
อืมอืม
ไปโรงพักก็อ่าตอนแรกก็ตัวเลขเท่านี้พอลดมานึกก็จะจ่ายบอกอ๋อไม่สะดวก
ค่ะ
อ้าวไม่สะดวกแล้วจะไปต่อรองทำไมล่ะครับ เออ
อาจารย์
คนแบบนี้ก็มีนะ
เลือกทำแต่คดีดังๆอย่างเดียวไหมคดีเล็กๆทำไหม
ก็ก็ทำครับอันไหนเขาได้เงินก็ทำหมดแต่ผมเป็นคนเห็นกับเงินนะอุดมการณ์นี่ชัดเจนในเงินมาผ้าหลุดอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ
เอาเงินมาการแสดงไปก็ได้ไม่ต้องถึงขนาดผ้าหลุดหรอกเออ
เออ นะ ก็เห็นมีคนบางคนผ้าหลงผ้าหลุดไลฟ์สดเห็นไหมมีไลฟ์สดผ้าแล้วผ้าหลุดก็มีมันไม่แน่สมัยเนี้ย
ค่ะนะนะ
เดี๋ยวก็ออกมาขอโทษสังคมที่หลัง
นะเหลืออีกกี่นาทีเหลืออีกสี่นาทีเออ
เหรอ เออ
เด็กๆอยากรู้อาจารย์ถ้าโดนยืมเงิน
อืม
จะทวงยังไงหมายถึงเธอโดนเหรอ
ครับ
อ๋อมีเด็กๆในที่นี้โดนแต่ไม่อยากไปถึงไปจบที่คดีขึ้นลงขึ้นศาลและต้องใช้ทนายเสียเงินเพราะฉะนั้นถ้าเขายืมเงินจะทวงเขายังไงให้เขาคืน
เหรอ เออ เออ ครับ ก็ก็พยายามเกาะติดนะเขาไปไหนเราไปด้วย ต้องขยัน
<laughs> อาจารย์ขอโทษน้ำลายหนูกระเด็น
นะ ต้องขยันไปไหนแล้วทำตัวเป็นเงาไง
เออ
เออพอเจอหน้าฮัลโหล say hi
<laughs> จำไว้
ครับ say hi เกาะติดตลอดครับแล้วต้องขยันทวงอย่างลูกหมีนี่ต้องขยันนะเขาบอกชอบเอาชื่อเขาไปหากิน
เจ ฮัลโหล ขยันไหม ลูกหมีนี่ให้ ลูกหมีให้คะแนนขยันเท่าไหร่
โอ้ ด่าทุกวันเลยนะครับ
<laughs>
ด่าจนกว่าเขาจะจ่ายอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขู่จะฟ้องก็ฟ้องเถอะครับ
อืม
นะ
อืม
ทั้งนี้เขาไม่กลัวหรอกเขากลัวไม่จ่ายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องขยันในการทวงหนี้นะเกาะติด
จำไว้นะ
เอ่อทำเป็นเงาเลย
จำไว้นะเด็กๆจำไว้เลยเออ
ที่ไหนมีเธอก็ไปนี่ต่อไปเวลาเขาปล่อยปลานี่ต้องไปด้วยนะ
ไปด้วยนะไปไหนไปกัน
ไปด้วยไป ไปโยนโบลิ่งก็ต้องไปด้วย
<laughs>
เข้าวัดเข้าวาแล้วก็ไปนั่งด้วยหลวงพ่อหนูมานะ
มีคดีไหนที่อาจารย์เดชาเอ้ยไม่รับทำ
ครับ เออ ก็คดีไหนที่มันดูแล้วมันสะเทือนใจมากๆเช่นคดีพวกฆ่าเด็กพวกอะไรโทรมหญิงอะไรพวกนี้ไม่ค่อยทำ ไม่ค่อยทำ
เพราะอะไร
นะเพราะว่าบางทีมัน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 เลวร้ายเกินไป นะครับส่วนคดีอื่นถ้าจ่ายเงินก็ทำหมดนะฮะผม ผมชัดเจนนะใครไม่ทำก็ผมได้หมด
อาจารย์หนูนับถือวิธีการตัดสินใจหนูเป็นคนไม่
ครับ ครับ
เป็นพิธีกรมาสี่สิบ สามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบ
เหรออ๋อนี่
ไม่ไม่กล้า
รายการสุดท้ายแล้วไง
ไม่ <laughs> เดี๋ยว เออมีทนายไหนที่จะ คว่ำคว่ำทนายคนนี้ลงไหม
เอาไปเปิดรายการ
ไปเชิญมาสิพี่กันจอมพลังไปไหนฉันจะเรียกร้อง
เปิดรายการ เหรอการจำรันเงาตัวไม่ค่อยรอดเลย
<laughs> อาจารย์ขาสุดท้าย
ครับ
ประสบการณ์ที่อาจารย์มีทั้งหมดที่ผ่านมาจากนี้ไป
ครับ อ่า
เส้นทางของการวางอาจารย์จะวางตัวเองไว้ยังไง
คือผมเลยอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็เวลาไลฟ์สดก็บอกว่าคนก็ถามว่าอยากเป็นนักการเมืองอยากอะไรมาถามว่าถ้าอยากเป็นพรรคเป็นนักการเมืองก็คงไม่ยากในการที่จะเข้าแล้วกันในการเป็นสสไม่ยาก นะมาขนาดนี้นะแต่ว่าผมว่าอยากเป็นตัวของตัวเองผมก็บอก
อืม
เอฟ ซี ตลอดนะอยากอยากเป็นกูกูไม่อยากเป็นใครหรอกอยากเป็นตัวตัวเราเองแค่นี้แล้วพอแล้วเราไม่มีเป้าหมายเราหกสิบกว่าแล้วก็เที่ยวต่างประเทศไปอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
นะด่าชาวบ้านไปวันๆอะไรเงี้ยนะ
ไม่สิมันมันก่อให้เกิดประโยชน์อื่นใดได้ไหมอย่างเช่น
ก็ก็นี่ไงให้ความรู้ทุกวันเนี่ย
ช่วยช่วยประเทศชาติ
เออ
ที่ความสามารถอาจารย์มีมากกว่านั้นหมายถึงว่าประสบการณ์ที่มีคุณค่าของอาจารย์มันมากกว่านั้น
ครับ เออ ครับ
อย่างเช่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศชาติอะไรใดๆอาจารย์คิดถึง
มันก็เขาก็แย่งกันอยู่เนี่ยจะให้กูเป็นไหมถ้าไม่ให้กูเป็นกูก็ย้ายพรรคอยู่ตะกี้ยังดูอยู่นะตกลงจะให้กูเป็นไหมก็เนี่ยมันมันก็แย่งชามข้าวแย่งชามข้าวหมาอยู่เนี่ยไอเฮงก็บอกโอ้โหดูดิหมาผมยังไม่แย่งขนาดนี้นะ นี่ผมไม่ได้พูดถึงใครนะแต่ถ้าไม่ไม่มีชื่อกูนะกูก็ย้ายพรรคอ่ะแล้วเราจะเข้าไปแย่งเขาทำไมล่ะชามข้าวซึ่งเหลือแต่ชามเนี่ย
อาจารย์หนูยังอยู่ที่นี่อีกนาน
เออ เออไม่แต่ผมไม่ได้ว่าใครนะ
ช่วย save อาชีพหนูไว้ด้วย
ไม่เตือนตัวเอง
อ่ะเหงื่อเหงื่อตกมีทิชชู่ไหมวะเรา
เนี่ยที่พูดมาเนี่ยเตือนตัวเอง อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยทำแบบนี้คือเป็นคนดีไม่ทุจริตไม่คดโกงประเทศชาติแล้วก็คอยดูว่าอ่ารัฐบาลโกงข้าราชการโกงไม่ตรวจสอบการทุจริตพอแล้วแค่นี้ทำประโยชน์ประเทศชาติพอแล้วไม่ต้องมีตำแหน่งหรอก
ค่ะ หล่อขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งเลยอ่ะ
อ่านะโอเคขอบคุณ
คุณผู้ชมขอเสียงปรบมือนี่คือทนายเดชาค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเอาครับครับ เอาจบแล้ว
สมใจอีช้อยหมดเวลาแล้วจะเอาเวลาคืนข่าวเขาข่าวห้องข่าวอยู่รออยู่อาจารย์จะไป
อ๋ออ๋อ อ๋อ
โซโล่ต่อห้องข่าวไหม
อ๋อพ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 อ
อาจารย์อาจารย์ต้องชดใช้ไอ้กุ้งนะไอ้กุ้งเคลียร์ชัดๆมันรออาจารย์อยู่อาจารย์รอนะรอไอ้กุ้งไอ้กุ้งอาจารย์อยู่นี่
ใช่ เออ เออ
แหม อาจารย์ไม่ให้คิวกุ้งอาจารย์ให้คิวเรา <laughs> อาจารย์ขอบคุณค่ะรักอาจารย์นะคะ
ครับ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 ขอขออยู่นานๆนะ
เป็นแค่ค่ะ
อยู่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 ถึงสิ้นปีไหมเนี่ย
อยู่ค่ะอยู่ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะคืนเวลานี้ให้กับห้องข่าวค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่นะ ครับ